สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโครงสร้างคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนไทย ความเป็นมาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือกสม.ชุดใหม่ ซึ่งถือเป็นชุดที่ 4 ได้รับการสรรหาและแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 โดยมีจำนวน 7 คน ประกอบด้วยประธานกรรมการคนหนึ่ง และกรรมการอื่นอีก 6 คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภาจากผู้ซึ่งได้รับการสรรหา มีวาระการดำรงตำแหน่ง 7 ปี นับแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งเพียงวาระเดียว หน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สามารถตรวจสอบและรายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนทุกกรณีโดยไม่ล่าช้า จัดทำรายงานผลการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชน เสนอแนะมาตรการหรือแนวทางในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนต่อรัฐสภา คณะรัฐมนตรี ส่งเสริมทุกภาคส่วนของสังคม ปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายบัญญัติและคำนึงถึงความผาสุกของประชาชนชาวไทย วิสัยทัศน์ เป็นสถาบันอิสระในการร่วมสร้างสังคมให้เคารพสิทธิมนุษยชน พันธกิจ 1. ดำเนินงานให้เกิดการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ กฎหมาย พันธกรณีระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชน ที่ประเทศไทยจะต้องปฏิบัติตาม 2. ส่งเสริมความรู้และความเข้าใจ 3. ทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนในลักษณะเครือข่ายอย่างเป็นระบบ 4. ประสานความร่วมมือกับสถาบันสิทธิมนุษยชนระดับนานาชาติ เป้าประสงค์หลัก ทุกภาคส่วนของสังคมมีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงสิทธิมนุษยชน รวมทั้งเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาค ในส่วนของนโยบายนะครับก็จะมีดังนี้ 1. มุ่งเน้นการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนด้วยความรวดเร็วและเป็นธรรม เช่น นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาสนับสนุนการปฏิบัติงานเพื่อประชาชนอย่างรวดเร็ว 2. ส่งเสริมวัฒนธรรมการเคารพสิทธิมนุษยชน เช่น การเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การเคารพความแตกต่างในการแสดงความคิดเห็น เชื้อชาติ เพศ และอื่นๆ 3. สร้างและสนับสนุนความร่วมมือขององค์กรเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ เช่น การขับเคลื่อนงานด้านสิทธิมนุษยชน ร่วมกับภาคประชาชน ประชาสังคม ภาคเอกชน ภาครัฐ สถาบันวิชาการ สื่อมวลชน และคนรุ่นใหม่ 4. สร้างความเชื่อมั่นต่อบทบาทการเป็นกสม.ในระดับสากล เช่น ผลักดันการแก้ไขกฎหมายที่ยังไม่สอดคล้องกับหลักการปารีส เพื่อให้กสม.ได้รับการปรับสถานะจากระดับ B กลับสู่สถานะระดับ A 5. เร่งพัฒนาสำนักงานกสม.ให้มุ่งสู่การเป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูง เช่น ทำงานบนฐานการใช้ระบบเทคโนโลยี การบริหารจัดการระบบข้อมูล และพัฒนาองค์ความรู้ ผลงานเชิงประจักษ์นะครับ กสมประสานการคุ้มครองสิทธิผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในเรือนจำ การปฏิบัติงาน กสมห่วงใยสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในเรือนจำ ทบกรมราชทัณฑ์หาแนวทางคุ้มครองสิทธิสุขภาพร่างกายของผู้ต้องขังสนับสนุนจัดสรรวัคซีนโดยเร็ว ผลงานเชิงประจักษ์ชิ้นที่ 2 นะครับ กสมนำสิ่งของร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด-19 ผลงานเชิงประจักษ์อื่นๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สมาชิกในกลุ่มประกอบด้วยดังนี้ครับผม จบการนำเสนอขอขอบคุณครับ